สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องปลายฟ้านภาพรระเบียบวาทะศิลป์นะคะ มื้อนี้หนูกะสิมาฮ้องเพลงให้ทุกๆท่านได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาในบทเพลงแหล่นะคะ ก็ <laughs> จะร้องให้ฟังนิดเดียวนะคะ มีคนเคยขอมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ร้องให้ฟังเลยเนาะ จำเนื้อไม่ค่อยแม่นนะคะ จะกล่าวถึงองค์ศรีกษัตราออกจากพาราเขาเดิน ดง เอ้ยคึกนะคึกนักนะคึกนักนะคึกนักเออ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 นึกเอ้ยพระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อชาลีชมนางมัตสีแม่กันนึกเรียอุ้มแก้วกันนา กุมารีออกตามเสด็จเอ้ยคึกนะคึกนักนะคึกนักนะคึกนักเออเออเออนึกเอ้ย
สวัสดีครับสวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายออนทัวร์ ก็เก็บภาพบรรยากาศ การฝึกซ้อมของลูกสาวและ น้องปลายฟ้าระเบียบวาทะศิลป์ก็เริ่มซ้อมเพลงเข้าดนตรีกันแล้วนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็วางใจได้ ก็จะได้เห็นน้องปลายฟ้า มีโชว์กันแน่นอนในฤดูกาลนี้รับรองไม่ผิดหวัง สำหรับวันนี้เอาภาพในการฝึกซ้อม ในระเบียบวาทะศิลป์ของน้องปลายฟ้ามาฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อจะไม่ เงียบเหงา หายไป ใน ความเคลื่อนไหวของน้องปลายฟ้า ก็ยังซ้อมกันอยู่นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วในการเปิดฤดูกาลก็ในปลายเดือนนี้ คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ แฟนๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยติดตามเป็นกำลังใจให้น้องปลายฟ้าด้วยนะครับ ไม่รู้จะโชว์เพลงแบบไหนอย่างไรก็คอยติดตามตอนเปิดฤดูกาลกันแล้วกันนะครับ สำหรับน้องปลายฟ้าในปีนี้ฤดูกาลนี้ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ หวังว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คงติดตามกันนะครับ ก็คอยติดตามดูว่า ปีนี้น้องปลายฟ้าที่ จะเป็นฤดูกาลแรกของระเบียบวาทะศิลป์ของ ของน้องปลายฟ้า ว่า จะได้โชว์เพลงอะไรและ ในทำนองร้องลำนั้นจะแต่งทรงองค์เครื่อง จะออกมาอย่างไรจะสวยงามเก๋ไก๋ขนาดไหน ก็ให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ กับการแต่งทรงองค์เครื่องในทำนองขอนแก่นหมอลำขอนแก่น เดิมทีก็ทำนองลำเพลินก็จะ ชุดอาจจะสั้น ดูทรงองค์เอวก็จะชัดเจน ก็จะมาในทำนองขอนแก่นว่าน้องปลายนั้นเขาจะแต่งทรงองค์เครื่องออกมา เป็นอย่างไรก็ชุดก็ได้เห็นประปรายกันแล้วก็ คอยดูน้องปลายฟ้ากันแล้วกันนะครับว่าปีนี้ในทำนองขอนแก่น ในบนเวทีใหญ่ ของวงการหมอลำของระเบียบวาทะศิลป์ ก็มาปีแรกก็ได้โชว์เพลง ก็ตามภาพนี้นะครับก็จะได้โชว์เพลงอะไรนั้นเขาก็ยังปิดกันอยู่นะครับยังไม่ให้ ภาพเคลื่อนไหว ให้ดูกัน ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องปลายฟ้านั้น คอยเชียร์คอยติดตาม ให้น้องหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าฤดูกาลนี้ ฤดูกาลแรกของระเบียบวาทะศิลป์ของน้องปลายนั้น จะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งก็เป็นแฟนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็แอบหวังว่า น้องปลายฟ้าจะโชว์เพลง ให้แฟนๆหมอลำ ของระเบียบวาทะศิลป์ออกมา สุดยอดในการโชว์จะได้อิ่มกับการชม การแสดงการโชว์ของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ นอกจากนี้ในปลายเดือนนี้ก็ ยี่สิบแปด กันยาก็ ก็จะเปิดฤดูกาลแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตัวจริงตัวยงก็คงจะไปด้านหน้าเวทีและก็ หวังว่าทางระเบียบวาทะศิลป์จะมีการ ถ่ายทอดออกทางกลุ่มปิดที่บรรดาแฟนๆที่ไปไม่ได้ก็ หวังคง หวังว่าคงจะได้มีกลุ่มปิดนะครับ สำหรับปีนี้ระเบียบวาทะศิลป์ก็ เหมือนเดิมครับความแข็งแรงมาตรฐานก็ ไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว ก็น้องปลายก็จะโชว์ power ได้ขนาดไหนในบนเวทีใหญ่ ซึ่งผมเองก็ จะพยายาม ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องปลายฟ้า มาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมได้ติดตามกันนะครับกับสุดยอดหมอลำเงินล้านนะครับของระเบียบวาทะศิลป์บนเวทีของน้องปลายฟ้าในปีนี้จะโชว์เพลงอะไรก็ติดตามกันนะครับว่าจะมีไหมสุดท้ายท้ายนี้ผมสมชายอ่อนทัวร์ก็ขอบคุณอีกครั้งกับสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ยอด subscribe เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆมากับการติดตามความเคลื่อนไหวของน้องปลายฟ้า ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องปลายฟ้ามาให้เห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมสมชายอ่อนทัวร์ก็นานๆออกคลิปทีก็อย่าให้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่าลืมกันนะครับ อย่าทิ้งกันนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจในการติดตามของน้องปลายฟ้าระเบียบวาทะศิลป์นะครับโชคดีมีชัยกันทั่วหน้านะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องปลายอย่าเจ็บอย่าไข้เป็นกำลังใจเรื่อยๆเชียร์กันต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ